แจ้งเกิดดาวดวงใหม่แห่งวงการหมอลำว่าที่ซุปเปอร์สตาร์คนใหม่สาวสี โอ้โห
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นกระแสชั่วข้ามคืนอีกหนึ่งคนหาได้ยากมากเลยนะ
ค่ะ
คนที่จะมาเพียงชั่วแบบว่าดังเพียงชั่วข้ามคืนแบบนี้แล้วคนให้ความสนใจศิลปินหรือว่าศิลปินคนใหม่ท่านเนี้ยเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
จนคลิปนะคะกลายเป็นติดแฮชแท็กในมาแรงในช่วงนี้
หลายคลิปแล้วนะติดมาแรงหลายคลิปแล้วนะครับ
หลายคลิปแล้วเนาะ ค่ะ
นั่นก็คือน้องฮักแพง
ค่ะฮักแพงเพชรบ้านแพง
อ่าฮักแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่าเพชรบ้านแพงเนาะน้องฮักแพงเพชรบ้านแพงนะครับดาวดวงใหม่
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ที่ขึ้นมาเฉิดฉายอีกหนึ่งคนนะครับบอสโจก็พร้อมเดินหน้าปั้นเต็มที่เห็นว่าเปยๆว่าก็จะได้ขึ้นไปประจำอยู่วงสาวน้อยหน่วยสองสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับอื
ค่ะ หน่วยสอง ค่ะ ค่ะ
ม
ก็เรียกได้ว่า
เป็นยังไงบ้างสาวน้อยอายุ สิบหก ปีคนนี้สาวสีตั้งแต่เราเห็นมาออดิชั่นวันนั้นเนาะคลิปก็กลายเป็นกระแสกลายเป็นไวรัลเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ มีแฟนคลับตั้งแต่วันแรกที่มาออดิชั่น
อื ม
เนาะแล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเสียงของน้องเองนั้นก็คือไปโดนใจนักปั้นมือทองสมองเพชรอย่างบอสโจยมนินทร์ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ ครับ ครับผม
ที่ตอนนี้ก็คือไม่ได้มีแค่วงสาวน้อย ไม่ว่าจะเป็นรถแห่เอ่ยมีทั้ง
อืม
หน่วยหนึ่งหน่วยสองแล้วก็ค่ายเพลงเอ่ย
ครับ
อย่างพี่แมนมณีวันก็เข้ามาเป็นศิลปินในค่ายของลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะแล้วก็คือมีโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ใหม่นะคะพร้อมร่วมกับเฮียหน่อย
ครับผม อืม
แล้วก็ซ้อนุชเป็นผู้อนุมัติซ้อนุชนั่นก็คือภรรยาคนสวยของบอสโจ
ครับ ครับ
ที่ได้เป็นคนควบคุมสาวน้อยหน่วยสองนั่นคือสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ
ครับผมอืม
ค่ะก็จะมาในฤดูกาลหน้า แต่ก็ต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่
ครับ ต้องเตรียมพร้อมแล้วเนี่ย
ฤดูกาลนี้เลยนะแต่
พร้อมต้องเตรียมพร้อมแล้ว
แต่ต้องบอกกันเลยว่าสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองนั้นเฟ้นหาเพชรอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ให้โอกาสกับศิลปินหน้าใหม่ที่อยากมาออดิชั่นเนี่ยคือตลอดตลอด
ครับ อืม แต่ชอบบอสโจอย่างหนึ่งบอสโจเป็นคนอ่านเกมขาด
ค่ะ
คือเหมือนเขาเรียกว่ามาก่อนการ
ค่ะ
แกจะคิดไว้แล้วว่าอย่างแกตั้งวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
จะมีใครบ้างที่จะไปประจำหลักๆอยู่ในวงนี้แล้วก็ศิลปินคนไหนที่จะเอาไปเป็นดาวไปเป็นซูเปอร์สตาร์ในเนี้ยต้องมีแล้วรูปแบบการโชว์หรือว่ารูปแบบของเวทีอะไรคือผ่านการคิดมาหมดแล้วเชื่อในแบบว่าความคิดของบอสโจ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็เชื่ออีกอย่างหนึ่งการบริหารงานของเฮียหน่อย
ค่ะ
อ๋อแล้วเอาเอาสมองเพชรสองคนมารวมกันเนี่ย
เอาสองคนมาสองคนมารวมกัน
จะไม่ปัง
คิวงานมาตั้งแต่ยังไม่เฉลยเลยค่ะว่าศิลปินคือใครโอ้โห
จะได้ยังไง อ๋อ จริงจริง
ที่ว่าตั้งแต่เปิดว่ามีโครงการสาวน้อยลำเพลินโชว์มาเนี่ยคือมีคิวงานมาแล้วนะ
อืม จองแห่จองคิวงานกัน อืม
เยอะพอสมควรเกือบร้อยคิวงานแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้เปิดว่ามีศิลปินท่านใดบ้างแต่เชื่อมั่นในศักยภาพของผู้บริหารอย่างบอสโจอย่างเฮียหน่อยเนี่ยยิ่งจับมือกันโอ้โหจะขนาดไหน
ครับ ครับ อืม อ่ะมารอดูกันเลยนะครับอ่ะแล้วมาพูดถึงน้องฮักแพงนะครับ
นะคะ ค่ะ
ศิลปินใหม่ป้ายแดงเนาะที่เพิ่งผ่านการออดิชั่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มาอยู่สังกัดกับสาวน้อยแล้วใช่ไหมรับแล้วเนาะ
ค่ะ ก็รับเข้ามาแล้วค่ะแล้วก็มาฝึกฝนแล้วก็พัฒนาฝีมือน้องต่อไป
อ่า
แต่ช่วงนี้ออนทัวร์กรุงเทพก็เลยให้น้องฮักแพงนะคะ
นี่ อืม
ได้ ขึ้นเปิดตัว
อ่าเปิดตัว
ค่ะขึ้นโชว์ในออนทัวร์กรุงเทพครั้งนี้ด้วย
อือฮึ เชื่อไหมว่าคลิปเปิดตัวน้องฮักแพงเนี่ยตอนนี้มีคนดูเกือบสองแสน
ค่ะ ในเมื่อคืนที่ผ่านมา
แล้วก็ใช่เมื่อคืนที่ผ่านมาที่ขึ้นเวทีครั้งแรกเลยใช่ไหมที่วัดโกรกกาก
ค่ะ ค่ะ ที่แต่งตัวแบบว่าพร้อมโชว์อย่างเงี้ยค่ะ
เนาะสวยสวยแล้วสวยน่ารักมาก แอบมีความบางมุมคล้ายอุ๋งอิง แต่บางมุมคล้ายพี่สุสายใย
แต่บางมุมคล้ายน้องออมแอม
โอ้
จริง
เป็นความสวยผสมผสานหลายๆคน
ใช่ค่ะ จนเรียกว่าสายใยจูเนียร์สายใยน้อย
อืม อื
แล้วก็ด้วยที่น้องฮักแพงเนี่ยเข้ามาอย่างเงี้ยนับถือใครเป็นไอดอลรู้ไหม
ม ครับ
พี่อุ๋งอิง จนยกให้เป็นครูแบ้
อืม ครับครูแบ้น้อยครูแบ้ตอนนี้อุ๋งอิงก็คือเป็นคุณครูแล้วนะ
ครูแบ้น้อย อ่าคำว่าไอดอลก็คือเป็นครูแหละเนาะ
อ่าก็จะได้คอย ก็จะได้คอยให้คำแนะนำแล้วก็คอยสอนน้องต่อไป เชื่อว่า
ค่ะ
น้องฮักแพงเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งคนที่จะต้องมาโด่งดังเหมือนกับพี่อุ๋งอิงแน่นอนอืม
ค่ะ ทุกคนย่อมจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าซูเปอร์สตาร์ดวงดาวดวงดาวบนท้องฟ้าเห็นไหมคะ
ครับ ครับ
มีหลายดวงนะ
ดวงดาวมีหลายดวง
มีหลายดวง ฉะนั้นแล้วจะขึ้นไปกี่คนหรือกี่ดวงก็ยังเป็นดวงดาวที่ส่องสว่างอยู่ดีค่ะ
ครับ อ่า เชื่อในศักยภาพของทั้งหัวหน้าทีมหัวหน้าวงเชื่อว่าเขาปั้นใครมาแล้วก็ต้องดังทุกคนแน่นอนเขาเล็งเห็นศักยภาพตรงนั้นแล้วสาวสีนี่ไงคลิปนี้ไง
ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังเบื้องหน้า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีคนดูแสนเจ็ดใช่ไหมเมื่อคืนนี้
ค่ะ
แต่คลิปก่อนหน้านั้นคลิปวันมาออดิชั่น
ค่ะ โอ้ยยี่สิบเจ็ดมาแรงแล้วนะบอโจ
อ๋อยี่สิบเจ็ดยังมาแรง
ก่อนหน้านี้ที่บอโจโพสต์นี่คือสามสิบแปด
อืมคลิปวันออดิชั่นมาออดิชั่นก็คนดูเป็นล้านหนึ่ง
ร้านแตกวันแรกเลย
หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวเนาะ
ค่ะ
อืมอ่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะมาดูคอมเมนต์นะ มีคอมเมนต์ หนึ่งพันห้าร้อย คอมเมนต์นะครับ บอกว่าเสียงดีมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
ค่ะ
สุดยอดบอสโจ
ค่ะ
มองคนไม่ผิด สายหมอลำเลยค่ะคนนี้น้องฮักแพงเนี่ยก็คือมาเสียงมาในสายแบบ
ค่ะ เพราะน้องรำเป็น
อืมเนาะเก่งเนาะ
เพราะน้องมีแบบว่าเอ่อตอนที่ว่ามันวันที่บอสโจไปหาที่บ้านน้องก็ได้เอ่อรำให้ฟังเนาะ
อืม อืม
ค่ะ
นี่ เด็กคนนี้บอธรรมดา
ค่ะ
เสียงหมอลำขนานแท้
ค่ะ
หน้าตาหุ่นได้
ค่ะ
ลำเป็นอีกต่างหากอ่าวันแรกขึ้น
ค่ะ
เดี๋ยวนะวันแรกกับการขึ้นวงใหญ่มีคนชม
ออดิชั่น อ๋อขึ้นเมื่อวาน
หลายพันถือว่าทำได้ดีแล้วพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้สนับสนุนทุกๆคนที่ในอยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู้ๆครับ พูดถึงน้องไม่ตื่นเต้นเลยนะ
ค่ะ ใช
น้องขึ้นวงให่ญ่ครั้งแรกแต่น้องแทบไม่ตื่นเต้นเลยนะ
ค่ะ พอขึ้นเวทีไปแล้วเป็นอีกคนเหมือนน้องอุ๋งอิงเลยนะ
คุมเสียงไม่อยู่เนาะ อืมเนาะเนาะ
ด้วยความที่มีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลไง
เนี่ยเนี่ยบางบางมุมเหมือนอุ๋งอิงนะน่ารักดีสีเอ้าเหมือนอุ๋งอิงนะ
เออเหมือนอุ๋งอิงแวบแรกนึกว่าอุ๋งอิงด้วยซ้ำ
แวบ แวบแรกคิดว่าอุ๋งอิงเหมือนกัน
อืม
เนี่ย มุมเนี้ยเหมือนอุ๋งอิง มุมข้างๆเนี่ย
ค่ะ แล้วก็เราก็ชอบโพสต์ของพระเอกเอ้ยขออภัยค่ะนางเอกออมแอมโพสต์หนึ่งนะที่บอกว่าเห็นน้องฮักแพงแล้วก็คือโอ้โหเหมือนเห็นตัวเองวันแรกที่มา
อื ม
นั่นแหละทุกคนย่อมมีครั้งแรกและวันแรกเสมอ
อืม อือหือ
ฉะนั้นแล้วสำหรับผู้บริหารอย่างบอสโจอย่างเอ่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยก็ต้องเปิดโอกาสให้ศิลปินหน้าใหม่ได้ออกไปเฉิดฉาย
อื ม
บนเวทีหรือว่าในวงการหมอลำเป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้วค่ะ
ไหน ใช่ไหมไปอ่านโพสต์ของออมแอมกัน
แล้วแฟนคลับแฟนเพลงเองนั้นก็คือได้เข้ามาติดตามตั้งแต่วันแรกได้เห็นเอ่อน้องขึ้นมาออดิชั่นตั้งแต่วันแรกก็คือติดตามมาเลยนะ
อือหือ อืม อืมนี่ไงโพสต์ออมแอมโพสต์นี้
อ่า ค่ะ
ที่คู่กับน้องฮักแพงนี่นะนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าอ่าเห็นน้องฮักแพงมาวันแรกคิดถึงวันที่ตัวเองมาวันแรกอารมณ์น่าจะคล้ายๆกัน
ค่ะ ค่ะ
พี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องสาวนะคะ
ค่ะ
ขอให้คนรักคนเอ็นดูน้องเยอะๆยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะอู้สวยสวยสวยน่ารัก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อย่างน้องอุ๋งอิงมาวันแรกเนาะก็กลายเป็นกระแสเนาะเป็นกระแสตั้งแต่มาออดิชั่นเหมือนกันแล้วก็ทำให้อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะไม่ว่าจะปล่อยซิงเกิลเพลงอะไรมาก็เรียกได้ว่าขึ้นทำเนียบติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงในช่อง YouTube ประเทศไทย
อืม ครับ ครับผม
ค่ะ
อ่ะมารอดูกันต่อไป
ค่ะ
รอดูการแบบว่าเจริญเติบโต
ค่ะ
ก้าวหน้าของน้องฮักแพงกันดีกว่าว่าพอเปิดมาฤดูกาลหน้าปึ้งปึ้งปังปังเนี่ยจะเป็นยังไงน้องไปประจำอยู่อีกวงหนึ่งแล้วจะเป็นยังไงเชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วงสาวน้อยลำเพลินโชว์จะต้องเป็นอีกหนึ่งวงที่หาคิวยากอีกแน่นอนสาวสีเนาะเพราะตอนนี้วงการหมอลำตลาดหมอลำอ่ะมันขยายฐานไปมากขึ้นกว้างขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คนต้องการหรือว่าเจ้าภาพเนี่ยต้องการคิวงานหมอลำเพิ่มขึ้น
ค่ะ
จนทางบอสโจเองกับเฮียหน่อยได้เล็งเห็นว่าอยากจะเปิดหมอลำอีกวงหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ได้ตั้งคณะหนึ่งเออขนาดกลาง
ค่ะ ขนาดกลาง ค่ะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าด้วยเศรษฐกิจเอยอะไรเอยถ้าเศรษฐกิจดีเจริญรุ่งเรืองอย่างเงี้ยคือเงินค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าดำเนินการใช้ชีวิตการหาเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ติดขัดไม่มีอะไรมาติดขัดก็คือการเงินที่ดีเศรษฐกิจที่ดีฉะนั้นหมอลำก็ต้องแบบว่ามีการแสดงเพิ่มขึ้นจากงานหลายๆงานจากเจ้าภาพที่มีกำลังจ้างอ่าค่ะ
อืม อืม ใช่ครับ อืม อือฮึ อ่ะนี่แหละมาบวกกับเขาเรียกว่าหมอลำกำลังโด่งดัง
ค่ะ
หลายๆคนแล้วก็เพลงหมอลำติดในมาแรงหลายๆเพลงเนาะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ไป
เห็นเป็น
on tour อย่างเงี้ยก็แบบเจ้าภาพก็คือไอ้ผู้จัดเนี้ยก็ได้กำไรอ่าใครก็อยากที่จะเอาหมอลำไป
อืม อืมจริง
on tour เพราะว่าได้ดูทั้งแดนเอยเวทีเอยแสงสีเสียง
อ่ะ แต่ครบรถนะ
คือเรียกใช่โชว์แบบ
การไปดูหมอลำวงหนึ่งเนี่ยหมอลำหมู่เนี่ยมันได้ทุกรสชาติจริงๆเหมือนเราได้นั่งดูทั้ง
ค่ะ หลายอย่างมากเลยค่ะ คาบาเร่อ่า
โชว์ ได้นั่งดูทั้งโชว์ได้นั่งดูทั้งแบบตลก
อะไรเออค่ะ ค่ะ
ได้นั่งดูเรื่องราวดราม่าเหมือนได้ดูละครเรื่องหนึ่งเลยก็มีอย่างเงี้ย
ค่ะ คือมีหลายอย่างมากๆได้ดูวัฒนธรรมได้ดูโอ้โห
อืมมาบวกกันเนาะ เนาะ
อธิบายแบบว่าสุดแบบว่า
อืม
ไปแล้วมันใจฟูสุดๆอะนะ
ครับผมอ่ะ
ค่ะ
พูดถึง
บัตรเท่าไหร่ก็คุ้มเกินคุ้มนะคะสำหรับหมอลำ
คุ้มคุ้มจริงๆครับ
ค่ะ
อ่ะโอเคครับเนาะเป็นกำลังใจให้น้องฮักแพงนะครับเนาะขอให้ดังๆปังๆขอให้มีแฟนคลับรักเยอะๆนะครับแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้น้องเก่งอยู่แล้วแหละถ้าพัฒนาขึ้นไปอีกเก็บเอาทุกรายละเอียดเขาเรียกว่า
โอเคค่ะ ค่ะ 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 มาปรับมาปรับตลอดทุกวันเนี่ยค่ะฝึกฝนทุกวัน
อืมแล้วก็ เก็บเอาประสบการณ์มาเป็นครูของตัวเองเชื่อว่าน้องจะต้องเก่งขึ้นมากๆแล้วก็ต้องมายืนเป็นซูเปอร์สตาร์อีกหนึ่งคนแน่นอนครับเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์กับสาวสีเมืองเลยครับขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 เราซื้อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ